โรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราช เรื่องปราชญ์วิชาการ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราษฎร์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง สร้างสำนึกความเป็นไทย ภาคภูมิใจในท้องถิ่น
Creating awareness of being Thai and local community.
โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัชชาจันอ่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญรัตน์เงาผ่อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัสราเตชะแก้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุพิดาวงศ์มณี
ส่วนหนูเด็กหญิงนิชาลีชมพูคำค่ะ ที่มาและความสำคัญ จากสภาพปัญหาในสังคมปัจจุบัน มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัตถุและด้านเทคโนโลยี ส่งผลให้มีความเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน เด็กรุ่นใหม่หลงใหลในวัฒนธรรมต่างชาติทำให้วิถีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยในปัจจุบัน มีความเปลี่ยนแปลงไป นักเรียนขาดคุณธรรม จริยธรรม ไม่ตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นไทย และความเป็นมาของท้องถิ่น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเปิดโอกาสให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้เพื่อให้เกิดความรักความหวงแหน อนุรักษ์และดำรงรักษาไว้ให้ยั่งยืนค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาด้านคุณธรรมในชั้นเรียน 2. ร่วมกันเลือกปัญหาที่ต้องการได้รับการแก้ไข 3. ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา 4. ปรึกษาคุณครูที่ปรึกษาผู้ปกครองและพระอาจารย์ 5. เลือกเรื่องที่จะจัดทำโครงงานและได้วางแผนกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ
กิจกรรมลูกหลานสืบสานภูมิปัญญาล้านนา กิจกรรมที่พวกหนูได้เข้าร่วมคือ การทำสตวง การตัดจ้อ การทำตุงไส้หมู และการฟ้อนโซนาราลีลาค่ะ และกิจกรรมที่พวกหนูจะมานำเสนอในวันนี้คือ ยาหม่องสมุนไพรไทย ได้เรียนรู้กับครูภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่น ในการทำยาหม่องสมุนไพรไทยคือใช้ขมิ้นกับไพลที่หาได้ง่ายตามในท้องถิ่นค่ะ
กิจกรรมจิตอาสานำมาแบ่งปัน หลังจากที่พวกเราทำยาหม่องเสร็จแล้ว พวกเราจะไปมอบให้แก่ผู้ปกครองเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน และมอบให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์มัคคุเทศก์น้อย จิตอาสานำพาเที่ยวโบราณสถานเวียงท่ากาน เวียงท่ากานโบราณสถานพันปี วิถีชนคนเมืองยอง โดยพวกเราได้จัดทำคลิปวิดีโอโดยใช้โปรแกรม CapCut และ Sony Vegas ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา และนำมาเผยแพร่เพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวเวียงท่ากานค่ะ
กิจกรรมร้อยใจใส่บาตรได้บุญทุกวันพระนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะนำข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมาตักบาตรทำบุญค่ะ หลักธรรมที่นำมาใช้ 1 หลักไตรสิกขาศีลสมาธิ ปัญญา และค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการค่ะ
6. นักเรียนบันทึกความรู้สึกที่ตนเองได้รับและจัดทำโครงงาน 7. จัดตั้งชุมนุมรักบ้านเกิด 8. เผยแพร่กิจกรรมในเว็บไซต์ของโรงเรียน 9. เผยแพร่กิจกรรมภายใต้โครงการ YouTube ความดีกระทรวงการต่างประเทศ 10. ครู ผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมกันประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการจัดทำโครงงานคุณธรรมนี้ รวมทั้งข้อเสนอแนะเพื่อต่อยอดโครงงานในอนาคตค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ฝึกการปฏิบัติจริงจากครูภูมิปัญญาในท้องถิ่น ได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้และประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ทำให้นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีจิตอาสา แบ่งปัน สร้างจิตสาธารณะต่อชุมชนและส่วนรวม เห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง สืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาในท้องถิ่น และการใส่บาตรแบบล้านนา ให้คงอยู่ตลอดไป ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งครู นักเรียนและผู้ปกครอง จึงส่งผลให้มีระดับความพึงพอใจ อยู่ในระดับที่มากที่สุดค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทยและตระหนักถึงคุณค่าของแหล่งเรียนรู้ 2. คนรุ่นใหม่สามารถอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและศิลปวัฒนธรรมล้านนาให้คงอยู่ 3. ทำให้สังคมมีความเอื้ออาทร มีจิตสาธารณะต่อชุมชนและส่วนรวม 4. สามารถปฏิบัติตนตามหลักไตรสิกขาได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา และหลักค่านิยม 12 ประการค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เรียนดีมีคุณธรรมรักความสะอาด รักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นศักดิ์ศรี ความร่มเย็นใต้ร่มจามจุรี มันคงมีตราบนานเท่านาน ธงแดงขาวบอกปลิวปลิวสวัย บอกปลิวไปพาใจให้ชื่นบาน